พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ ธรรมะทั้งหลายมี ฉันทะ เป็นรากเหง้า ฉันทะก็ความอยาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะรู้มันออกจากความอยากของเรา ถ้าไม่มีความอยากก็ไม่รู้อะไรเลย คนเรา ที่นี่ปัญหาอยู่ที่ว่าความอยากมันจะไปไหน นี่เป็นลักษณะของความอยาก มันอยู่กับที่ไม่ได้ต้องไปไปไปเลย ปัญหาอยู่ที่ว่าเราไปแบบ ตาบอด บ้างอะไรบ้าง ที่เรามีพระพุทธเจ้ามาแนะนำว่าถ้าอยากสุขอยากมีความสุข ท่านก็แนะนำ ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เป็นเพราะเหตุนี้ที่เราฝึกสติที่จะจำของท่านได้ ระลึกอยู่เสมอ เวลาเราตัดสินใจว่าเราจะเอาความอยากแบบไหน ถ้าหากว่ามันมีอารมณ์มารุนแรง คำสอนของพระเจ้าก็ ก็ช่วยไปหมดเลย ก็จ่ายไปหมดลืมหมดเลย เพราะสติของเราไม่มั่นคง ลืมไปเลย เรียนธรรมะมาก็มันไม่ไม่ได้เรียน เพราะฉะนั้นต้องฝึกสติของเราให้ดีถึงแม้ว่าอารมณ์จะมาแรง ต้องยึดนึกอยู่เสมอ ว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง จะเอาอารมณ์เอากิเลสเป็นที่พึ่งเราจะเอาพระพุทธเจ้า ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไว้คนส่วนมาก ปากก็ว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแต่ใจมันก็บอกว่ากิเลสังสรณังคัจฉามิ เราเชื่อกิเลสมากกว่า ตอนนี้ต้องแก้เป็นเพราะเหตุนี้ที่ท่านบอกว่าบอกไว้ว่า เวลาปฏิบัติมรรคแต่ละองค์แต่ละองค์ที่ในมรรคมีองค์แปด ต้องมีสาม สามองค์ที่วนเวียนอยู่รอบรอบทุกองค์ คือหนึ่งต้องมีสมาธิที่ความเห็นชอบ ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรอะไรผิด อะไรเป็นสัมมามรรคอะไรเป็นมิจฉามรรค นี่หน้าที่ของสมาธิ จากนั้นก็ต้องมี สมาสติ คอยระลึกอยู่เสมอ ว่าความเห็นที่ถูกต้องนั้นเป็นยังไง รายละเอียดเป็นยังไง เราจะได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันไหนเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรที่ควรจะละอะไรที่ควรจะเจริญ นี่ก็เลยสั่งสัมมาวายาโมคือความเพียรชอบ ให้จัดการ เช่นมีมิจฉามิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นมา ต้องแก้ไขทันที อย่าให้มันบงการในชีวิตของเราแต่อย่างครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ อย่างท่านพ่อเลยกับผู้ที่สมัครคนเรา ไปสัมมามรรคบ้างมิจฉามรรคบ้างกลับไปกลับมาเอาแน่นอนไม่ได้ผลสุดท้าย จะไปมิจฉามรรคมากกว่า ก็สัมมามรรคบางครั้งมันยาก แต่ใจของเราไม่มั่นคงก็แพ้ กลบสติของตัวเองไว้ เพราะจะต้องฝึกสติให้เข้มแข็ง ว่าพระพุทธเจ้าเคยสอนยังไงให้ระลึกอยู่เสมอ แต่ระลึกถึงท่าน ให้ระลึกอยู่ว่าที่ท่านสอนนั้นท่านไม่ได้สอนเพื่อจะประกาศเฉยๆว่าความฉลาดของท่านท่านท่านรู้นะนั่นรู้อันนี้ ถ้าไม่ไม่อวด แต่จะพูดตามความเป็นจริงไว้แล้วมันมีประโยชน์ แต่คำสอนของท่านท่านสอนเพื่อจะให้เราเอามาใช้ และเมื่อเราใช้ เราก็จะเกิดคุณธรรมขึ้นมาในจิตใจของเรา อย่างปัญญานั้นท่านบอกว่าปัญญาเริ่มที่ที่คำถามที่ว่าเราทำอะไรลงไป ที่จะเป็นไปเพื่อความสุขกาลนาน เราทำอะไรลงไปที่เป็นเป็นไปเพื่อความทุกข์กาลนาน ในคำถามนี้มีปัญญาตรงที่ว่า เรารู้อย่างความสุขความทุกข์ต้องขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา หนึ่ง สอง ความสุขกาลนานเป็นสิ่งที่เป็นได้ สาม ความสุขที่เป็นกาลนานมันดีกว่าความสุขระยะสั้น ซึ่งใครๆก็รู้อยู่ แต่ทำมันไม่รู้ลืมหมดเลย พออารมณ์เกิดขึ้นมาก็จับนู่นจับนี่ เอานู่นเอานี่ ความรู้ที่เคยรู้มันก็ลืมหมดเลย เพราะฉะนั้นต้องมีสติคอยระลึกอยู่เสมอ ว่าถ้าเราต้องการความสุขจริงๆต้องคิดอย่างนี้ ต้องนึกถึงระยะยาว แต่ต้องมีเมตตากรุณาด้วย ก็ถ้าหากว่าความสุขของเราขึ้นอยู่ความกับความทุกข์ของคนอื่นการเสียหายของคนอื่นเขาจะทนดูไม่ได้ เขาจะต้องพยายามทำลายของเรา แต่ถึงแม้ว่าเขาทำลายไม่ได้แต่มันจะเป็นกรรมของเรา ยังไงครับมันก็สุขไม่นาน เพราะฉะนั้นเรานึกถึงเขาต้องมีเมตตากรุณากับเขา ถ้าเราต้องการความสุขจริงๆ ข้อที่สามความบริสุทธิ์ ท่านบอกว่าเราจะบริสุทธิ์ได้ถ้าเมื่อเราตรวจดูการกระทำของเราให้ละเอียด ก่อนที่จะทำอะไรดูเจตนาว่าเจตนาของเราดีไหม เราคิดว่าการกระทำอันนี้ จะเป็นไปเพื่อความการเบียดเบียนไหม แต่ว่าจะเบียดเบียนใครจะเป็นเบียดเบียนผู้อื่นด้วยตัวเองก็อย่าทำ ถ้าไม่เห็นมีการเบียดเบียน ไม่ได้คาดไว้ว่าจะมี ก็ทำได้ ทีนี้เราลงมือทำแล้ว ดูผลในระยะที่กำลังทำอยู่ การกรรมบางบางอย่างมันให้ผลทันทีเลย แต่ว่าเห็นว่าเกิดการเบียดเบียนขึ้นมาก็หยุดเลย ถ้าไม่เห็นมีการเบียดเบียนก็ทำต่อไปได้จนสำเร็จ เมื่อเสร็จแล้วก็ยังไม่แล้วแล้วก็ตรวจผลระยะระยะยาว ถ้าเกิดมันเบียดเบียนขึ้นมาโดยไม่ได้คาดหมายว่าจะมี ก็จดจำไว้ เดี๋ยวเอาสติมาให้มันมันรู้ แล้วก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำแบบนั้นต่อไป แต่ถ้าหากว่าไม่เห็นมีการเปลี่ยนเปลี่ยนก็ให้ใจเราแช่มชื่นขึ้นมา ว่าการปฏิบัติของเรามีการ ดำเนินไปเรื่อยๆ นี่ความบริสุทธิ์มันเกิดแบบนี้ แต่มันผู้มีความไม่ประมาทแล้วก็ผู้ มีสติ ระลึกอยู่เสมอ รวมแล้วคุณธรรมของพระพุทธเจ้าที่ว่า พระปัญญาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ และบริสุทธิคุณ เราก็สร้างได้ ถ้าเราแสวงหาความสุขในทางที่ชอบ เราจะเป็นผู้มีคุณธรรมขึ้นมาไม่ใช่สุขเฉยๆมีคุณธรรม ของผู้ดีคุณธรรมของพระพุทธเจ้า ฝังไว้ในจิตใจของเราด้วย ข้อสำคัญก็ต้องระลึกถึงท่านอยู่เสมอและระลึกถึงคำสอนของท่าน เอาการปฏิบัติเป็นใหญ่บางคนก็ว่าทำยังไงถึงจะเอาการปฏิบัติเข้าในชีวิตประจำวันของเรา ที่จริงคำถามก็จะเป็นว่าทำยังไงจึงจะเอาชีวิตประจำวันเข้ามาในการปฏิบัติของเรา ต้องเอาปฏิบัติเป็นใหญ่ เพราะมันสำคัญกว่า ถ้าคิดอย่างนี้ได้การที่เรา มีความอยากนู่นอยากนี่ความอยากของเราจะเป็นไปเพื่อมรรค จนถึงที่สุดที่ท่านว่า เลยความอยากไป เลยเลยทำธรรมะทุกสิ่งทุกอย่างเพราะนิพพานเป็นยิ่งกว่าธรรมะ เป็นสิ่งที่รู้ได้โดยไม่ต้องต้องมีความอยากแต่ว่าที่จะถึงความรู้นั้นต้องอยาก ต้องอยากให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราคิดสำหรับท่านท่านก็จะบอกคำแนะนำอยู่ ทุกระยะ ทุกก้าวหน้าของเรา ถ้าเราระลึกถึงท่าน เราจะไม่พลาด